การทำงานถ้าเป็นในวงการการ์ตูนเท่าที่ผมจำความได้ หรือผมเข้ามาใหม่ๆการทำงานมันไม่มีอะไรมีหมายความว่าเรื่องที่จะเขียน ความต้องการของตลาด ทีนี้คนเราจะคิดเดาได้ถูกต้อง ตามความต้องการหรือไม่มัน แล้วแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน สมัยก่อนปัญหาของนักเขียนการ์ตูนคือปัญหาหมายความว่าฝนตกแดดออก คือถ้าหน้าฝน หนังสือขายไม่ได้ น้ำท่วมหนังสือขายไม่ได้ ต้องมีการหยุดงานพักงานขึ้นมา แต่นักพิมพ์สมัยก่อนเขาจะพูดกันว่าถ้าทำหนังสือให้ไม่จนต้องทำหนังสือสามประเภท หนังสือโป๊ หนังสือพระ การ์ตูนเล่มละบาท ซื้อง่ายขายคล่อง นายทุนเราคิดอย่างเดียวว่า ทำไงให้ซื้อง่ายขายคล่อง เขาขายได้คุณเขียนไงเรื่องคุณเขียนมา เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนแต่ก่อนต้องดูว่าคุณภาพมันเหมาะสมไหม ตลาดเอาไหม โรงพิมพ์สมัยก่อนถ้าเขาไม่มีร้านเลเนี่ย เขาพิมพ์สื่อ100 เล่ม สมมติเปอร์เซ็นต์ 100% เขาขายได้ประมาณ 50% เนี่ย 35% มันอยู่ไม่ได้ นอกจากลดราคาจาก 100% ลด 30% เหลือจะ ขาย 70% เพื่อเอาทุนคืน ถ้าร้านบางร้านสมัยก่อนนะ ไม่มีร้านเลก็เจ๊งหมดเลย อย่างแถวผ่านฟ้าเนี่ยเขามีร้านเลเขามีร้านเขาขายได้ ยังไงก็ได้ค่ากระดาษคืน ใช่ไหม นี่อุปสรรคของนักเรียนมาสำนักพิมพ์ที่ไปอยู่ โรงพิมพ์ที่สำนักพิมพ์ที่ไม่มีร้านเล หนังสือทุกวันนี้นะการ์ตูนมันเขาส่งลักษณะเป็นรวมหมอ เขาไม่ได้นับว่าเรื่องนี้ ดีขายดีเรื่องนี้ขายดี เขาส่งเป็นชุดพับ ห่อไป คุณภาพจริงไม่มี เอาจำนวนโควต้าที่ต้องส่งไปขายเขาก็ร้านส่งหรือหมายความว่าถ้าส่งไปไม่คุ้มค่ารวมห่อ เขาไม่อยากจะควักกระเป๋า เขาขายเหมาเลยดีดีขายรวมกันไป คุณภาพมันถึงไม่มี